เป็นกลิ่นหอม ๆ กลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นดอกไม้ที่หอมมาก
อืม อา
ๆ อะไรเงี้ย แล้วก็เดินตามกลิ่นไป สักพักก็หลงแล้วหายไปเลย
ถ้าใครไปเดินข้าม เดินลอด หรืออะไรแล้วแต่เนี่ย ผ่านกับมันเนี่ย จะทำให้หลงป่า เขาจะมีข้อห้ามอยู่ข้อห้ามหนึ่ง ก็บอกเด็ดขาดมาก
อืม
ข้อห้ามนั้นคือ ห้ามย่างปูกินในป่า
วงเล่า Exclusive.
อันดับแรกเลย ไม่ว่าจะเรื่องเล่าไหนหรือตำราไหน ทุกชาติเวลาไปกางเต็นท์ตั้งแคมป์ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือแสงสว่าง
ครับ
ฉะนั้นอย่าลืม
เอาตาร์
เอาตัดจาก Big Nose Shop
ครับผม ใช้ป้องกัน
ใช้ป้องกันได้ อ่ะ สมมุติเราไปกางเต็นท์กันกับเพื่อนฝูง ไม่อยากจุดไฟ ตั้งเลยลั่งรอบเปิดแสงสว่างไว้
โอ้โฮ
ไฟเรามีละ
อืม
อยากได้ความ Exclusive ยิ่งกว่านั้น ก่อกองไฟไว้สักกองหนึ่ง และสำคัญคือกองไฟนั้นอย่าดับเพราะเชื่อกันว่ากองไฟเนี่ยสามารถกำจัดพลังงานลบได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นความมืด
อืม
พลังงานผีสางเนี่ย เมื่อเห็นกองไฟเนี่ยเขาจะไม่เข้าใกล้
อืม
ไม่จะเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่ สำคัญคือให้ไฟเนี่ยลุกตลอด จะลุกมากลุกน้อยแล้วแต่ขอให้มีไฟไว้นะครับ
ครับ
พวกนี้เขาจะไม่มาก้ำกายอาณาเขตเรา
แต่ถ้าเขาเข้ามาล่ะ
อ่า
เราจะโต้ตอบยังไง หรือมีวิธีรับมือยังไง?
แต่ถ้าเขาก้ำกายฝ่าอาณาเขตเรามาได้แล้ว เราก็ต้องดูก่อนว่าสิ่งที่มันเข้ามานะ มันเป็นลักษณะไหน
อืม
มันเป็นผี
อืม
แบบมีตัวตน หรือเป็นแค่เสียง
อืม
หรือมาแบบในรูปแบบไหน เราก็ต้องดูก่อน
สมมุติว่าเรานอนอยู่ มายืนมอง
อ่า
หรือมา เขาเรียกไง อยู่บนต้นไม้มามอง อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เกาะอยู่ต้นไม้เลย
อ่า
อย่างเงี้ย อันนี้คือแบบคุกคาม
คุกคามใช่ไหม
แบบเห็น เห็นเลยอะ อย่างเงี้ยอา
อ่า
ทำไง?
ไม่ยากเลยครับ
อือฮึ
เอาตัดส่องเลยส่องเลยหายหมดจริงๆ
<chuckles> อืม เอาไฟส่องเลย
ไฟส่องเลย
ใช้ไฟไล่เอา มีอีก สอง กรณี เมื่อกี้ใช้ตานะ ตาเราเห็น
อ่า ตาเราเห็น
มันจะมีได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง
เสียงเรียก
อ่าอันตรายอันตราย
เรียกเราอา คือในป่าเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่แล้วว่า ได้ยินเสียงเรียก ระวัง เพราะนั่นน่ะไม่ใช่เพื่อนคุณ
ใช่ ใช่
เหมือนในป่าเนี่ยเขาจะมีกฎอยู่อย่างหนึ่งที่ว่า
ใช่ครับ
ห้ามเรียกชื่อกัน
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวบางสิ่งบางอย่างมันรู้ชื่อเรา แล้วมันจะเอาไปเรียก
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย หรือปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่ เขาจะไม่เรียกชื่อจริง หรือชื่อเล่นกัน เขาจะตั้งชื่อสมมติขึ้นมา
อืม
ให้รู้กันว่าเหมือนนามเรียกขานกันอย่างเงี้ย
อ๋อ อา
ว่าแทนใครใครอย่างเงี้ย จะไม่ใช่เรียกชื่อจริงกัน แล้วเวลาเรียกเขาจะไม่เรียกชื่อตำลึง ลึงอะไรเขาจะไม่เรียก
อืม
เขาจะเรียก ปู้ ปู้
อา
แล้วก็หรือไม่เขาทำเสียงนกเสียงสัตว์อะไรเนี่ย ให้รู้กันว่านี่คือเสียงที่กำลังเรียกกันอยู่
เป็นสัญญาณที่บอกว่า อันเนี้ยพวกกัน
ใช่ พวกกัน
ต้องเตรียมไว้ก่อนนะ
ใช่ครับ ก่อน ก่อนเข้าป่าต้องเตรียมกัน อันนี้พูดถึงว่าเข้าไปในป่าลึก
แล้วก็มันจะมีอีกเรื่องที่เคยได้ยินคือ กลิ่น
อา
บางทีเข้าป่าแล้ว มีกลิ่น เขาบอกว่า ที่เขาเคยเล่าให้ฟังมา ก็คือเป็นกลิ่นหอม ๆ กลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นดอกไม้ที่หอมมาก
อืม อา
ๆ อะไร แล้วก็เดินตามกลิ่นไป สักพักก็หลงแล้วหายไปเลย
อันนี้ก็มีหลายแบบ แบบแรกเลยคือหลงกลิ่นดอกไม้ป่า เพราะว่าเข้าไปในป่าเนี่ยเราอย่าลืมว่าป่านี้ยังเป็นแดนสนธยาอยู่ที่เรายังเข้าไม่ถึง
อืม
เราอาจจะไปได้กลิ่นของดอกไม้ป่าบางอย่างที่มีฤทธิ์ทำให้ประสาทเราหลอน อา อันนี้ทางวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับเขาถึงบอกว่าเวลาถ้าไปข้าง
อืม อือฮึ
อ่า กางต๊ง กางเต็นท์ในป่าเนี่ย จะไปไหนมาไหนควรจะมีคู่มีเพื่อนเนี่ยอยู่ด้วยตลอดเพื่อป้องกันว่าละเมอหรือประสาทหลอน
อือฮึ
อันนี้ทางวิทยาศาสตร์ก่อน กับอีกแบบหนึ่งคือได้กลิ่น
อืม อือฮึ
จากบางสิ่งบางอย่างที่กลิ่นหอมน่าชวนชม
อืม
หลอกล่อไป บางความเชื่อเขาเชื่อว่าเป็นนางไม้
อา
อา มาล่อลวงไป นางไม้ นางตานี อะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
จะใช้กลิ่นล่อลวงผู้ชายไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชาย หรือไม่ก็จะเป็นมีภาพหลอนว่า
อืม
เฮ้ย ไปกางเต็นท์อยู่เงี้ย ผู้หญิงมาจากไหนเนี่ยอา
อาเห็น เห็นสาวสวยโผล่มา
เออ แล้วก็เดินตามเขาไปเรียบร้อย
อา เรียบร้อยเลย ต่อให้เราอยู่ในอาณาเขตเรา แล้วเราเจออย่างงั้น แล้วเราคุมตัวเองไม่ได้ เราออกจากอาณาเขตเราได้มันก็ต้องระวัง
ใช่ครับสำคัญที่สุดเลยคือสติสัมปชัญญะ อะ อันนี้กลิ่นแล้ว อะไรต่อมา
สิ่งที่ไม่ควรทำเวลาอยู่ในป่า
อา
ในทางแบบไสยศาสตร์เลยเนี่ย
อา จะมีข้อห้ามยิบย่อยเยอะมาก
อือฮึ
แล้วแต่ป่าแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันแต่ที่หลักเลยคือได้ยินก็ที่พูดเกริ่นมาตั้งแต่ทีแรกเลยคือ
อืม
หนึ่ง ห้ามลบหลู่ป่า
อืม
ห้ามพูดปรามาส เหมือนว่า เฮ้ย โอ้โฮ แค่นี้เราไม่กลัวหรอกป่าไม่หลงหรอก เข้าป่าอย่าพูดถึงเสือ ค่ำค่ำคืนอย่าพูดถึงผี
อืม
เวลาจะเยี่ยวจะขับถ่ายก็ต้องขอขมาหรือดูให้ดี
อืม
จะยิงสัตว์หรือยิงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะล่าสัตว์หรือจะเอาอะไรจากป่าเนี่ยต้องขออนุญาตก่อน
ต้องขอเขา
แล้วอันหนึ่งคือสัจจะ สัจจะว่าเราจะทำอะไรเราต้องทำแบบนั้นสมมุติว่าเราบอกว่าเราจะมาเที่ยวเฉย
อืม
ๆเราก็แค่มาเที่ยว
อือ
เราห้ามล่าสัตว์
อืม
อาจจะล่าได้มั่ง ตอนเข้าป่าเราอาจจะขอว่าขอล่านิด ๆ หน่อย ๆ เพื่อเป็นอาหาร เคารพและนอบน้อมต่อสถานที่โดยสำคัญ
อือฮึ
อย่าพูดแบบอวดเก่งว่าเรา
อืม
โอ้โฮ แค่นี้ไม่หลงหรอก เห็นหลงมานักต่อนักแล้ว
อืม เจาะลึกนิดหนึ่ง
อา
สมมุติเข้าไปแบบงุ้งงิ้ง ๆ กันในป่า
อา
คู่รัก อะไรอย่างเงี้ย งุ้งงิ้ง ๆ ปุ๊ป๊ะ อะไรอย่างเงี้ย
อา
อา อันเนี้ยต้องขอไหม หรือมัน มันไม่ควรทำเลย
จริง ๆ ถึงขอแล้วก็ไม่ควรที่จะทำ เพราะเขาเรียกว่าผิดผีผิดผีในป่า
อือฮึ
ผิดจารีตประเพณีอะไรเนี่ยในป่า
อือฮึ
เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ท่านยัง
อืม
พูดตามภาษาเด็กวัยรุ่นอย่างเรา ท่านยังหัวโบราณอยู่ ถ้าเราไปทำแบบนั้น มันก็เรียกว่าอะไร
อืม
บัดสีบัดเถลิง
อา เอาต์ดง เอาต์ดอร์
อาดง เอาต์ดอร์
สมัยเราเขาเรียก เขา เอาต์ดอร์
เอาต์ดอร์
แต่เขาอาจจะแบบไม่อยาก เอาต์ดอร์ กับเราด้วย
อา
เขาอาจจะไม่ชอบ เขาอยากไม่เห็นอย่างงี้
อา
อา
เพราะว่าอันนี้พูดถึงเข้าไปในเขตป่าแล้ว
อืม
แต่ถ้าไปในรีซง resort นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เราไม่พูดถึงแต่พูดถึงอยู่ในป่าแบบ
อา อันนั้น โอเค
อา เลย
เห็นไปงุ้งงิ้งกัน สอง คนในป่า
อา
เรียบร้อยทุกคู่
ถ้าท่านผู้ชม
อืม
หรือใครที่มีข้อเสนอแนะ หรืออะไรที่ดี ๆ ก็
อา คอมเมนต์กันมาบอกได้
คอมเมนต์มาได้นะครับ
มีอะไรเสริม บ บอกกันต่อได้
<coughs> ใช่
ทีนี้เข้าเรื่องอาถรรพ์ป่า อาถรรพ์ป่าที่จารย์ไผ่ เคยประสบพบเจอมา หรือได้ ได้ฟังเรื่องเล่ามา
อา ถามว่าอาถรรพ์ป่าที่เคยได้ประสบพบมา ถ้าพูดตามตรงแบบแมน ๆ เลย ก็ไม่ค่อยประสบหรอก เพราะเราไม่ทำล่วงป่า
อืม อือฮึ ไม่ล่วงเกินป่า
ไม่ล่วงเกินป่า อา แต่ถามว่าครั้งหนึ่งที่เกือบ เกือบจะได้มีเรื่องมาเล่าแล้ว
อืม
อา เป็นเรื่องของผมเอง
อืม
ตอนนั้นที่อยู่ในป่าแหละ แล้วเหมือนกับว่าออกไปนอกเขต ออกนอกเขตจากที่พักไง
อือฮึ
อา ไป ไปทำรั้วหรือไปทำอะไรสักอย่าง ผมก็จำไม่ได้แล้ว
อือฮึ
แล้วปรากฏว่าช่วงเวลานั้นน่ะมันเป็นเวลาโพล้เพล้แล้ว ห้าโมงจะ หกโมงแล้ว ท้องฟ้านี่แดงเรื่อเลย พักหนึ่งสักพักใหญ่ ๆ เลย มันได้ยินเสียงแว่ว ๆ มาไกล ๆ
อืม อืม
เสียงจะเหมือนนกร้องก็ไม่ใช่ เสียงจะเหมือนสัตว์ก็ไม่ใช่
อืม
แต่มันเป็นเสียงแบบมาแบบแว่วมาไกล ๆ เท่านั้นแหละ พี่ที่เขาไปด้วย ที่เขาเคยอยู่ก่อน เขาบอกว่า "รีบกลับเถอะ มันมืดแล้ว มันกำลังจะมาแล้ว" เพราะว่าเขตที่ผมอยู่อะมันเป็นเขต ยังถือว่าเป็นเขตที่อุดมสมบูรณ์อยู่
อา
อา ข้างหลังเป็น เป็นเขา อย่างเงี้ย มันยังเป็นติดเขตอุทยานอยู่ อย่างเงี้ย
อืม
อา
แค่คำว่ามันกำลังมาเนี่ย
มันกำลังมา
ไปแล้ว <chuckles> ไม่รู้ว่าคืออะไร
ผมก็อืม
แต่ไปดีกว่า <chuckles>
ไม่ตอนนั้นไม่รู้คืออะไร แต่ได้ยินเสียง เรา เราคิดว่าเป็นเสียงนก อา แต่เขาบอกว่าไม่ใช่ มันกำลังจะมา ทีนี้ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่เคยได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
แต่ไม่แน่ใจว่าต่างพื้นที่จะเป็นไหม แต่ทางบ้านผมอะทางภาคอีสานน่ะเขาเป็นกัน
อืม อือฮึ อืม
อ่า เขามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับป่า ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณสมัย สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว เขาเรียกว่า อ่า บริเวณบ้าน บ้านผมอะ เขายังเป็นเรียกว่าดงชมพูอยู่
ดงชมพู
อา ความหมายคือดงชมพู คือว่ามันยังมีต้นไม้พฤกษาสารอะไรเนี่ยที่มันยังแบบอุดมสมบูรณ์มาก
อา
และไอ้ดงชมพูเนี่ยผม ผมจำคำไม่ได้ว่ามันแปลว่าอะไร มันเหมือนประมาณว่ามันมีต้นไม้ชมพูพันธุ์ไหน ๆ ที่มันยังแบบอุดมสมบูรณ์อยู่ น่าจะประมาณนี้นะ
อืม
ก็จำไม่ได้อีกเหมือนกันว่า
อือฮึ
ใครเล่าให้ฟัง แต่จำได้ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมีอายุเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับว่าในสมัยก่อนเมื่อเวลาเขาเดินทาง
อืม
เข้าไปในป่าไปหาเก็บของป่า
อา
ไป อ่า ไปล่าสัตว์ หรือไปหาสมุนไพร ไปอะไรก็แล้วแต่ใน ในป่าเนี่ย
อืม
เขาจะมีข้อห้ามอยู่ข้อห้ามหนึ่ง เขาบอกเด็ดขาดมาก
อืม
ข้อห้ามนั้นคือห้ามย่างปูกินในป่า ผู้ชมอาจจะเคยได้ยินก็ได้ ทางบ้านผมบอกว่าห้ามย่างปูกิน
อืม
คุณจะย่างอะไรกินก็ได้ จะย่างไก่ปิ้งไก่อะไรก็ได้ แต่ห้ามย่างปู
อืม ไก่กิน
หมูย่างอะไรก็ได้
ปลา
จะ
กิน หมูทงหมูทะได้ แต่ห้ามปู
ได้หมดเลย ห้ามปู เขาบอกห้ามเด็ดขาดเลยห้ามปู
เพราะอะไร?
เขาเชื่อกันว่าถ้าย่างปูน่ะ สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมันจะมาหา
อืม
อ่า สิ่งนั้นก็คือผีกองกอย
อืม
นะ
กองกอย
ที่มันร้อง ก้อย
อา
ก้อย ก้อย อ่า เพราะว่าในสมัยก่อนน่ะ เขตอีสานน่ะ เขาว่าผีกองกอยมันยังมีชุกชุมอยู่ เขาเชื่อกันว่า มันจะเป็นอ่ามนุษย์ จะไม่เป็นแบบจิตวิญญาณนะ จะเป็นอ่ามนุษย์ คือมีตัวมีตนเนี่ยจับต้องได้เลย เขาเชื่อกันว่าถ้าเผาปูกินเนี่ย หรือว่าย่างปูอะไรเกี่ยวกับปูเนี่ย ปูนาหรือปูอะไรภูเขาอะไรที่เขาหาได้เนี่ย เขา เขาจะไม่ย่างกันเลย เขาจะเก็บกลับมาบ้านค่อยทำ
อืม
แต่ถ้าไปย่างอยู่ในกลางป่าเนี่ย เขาเชื่อกันว่าผีกองกอยเนี่ยมันจะมาหา
อืม
มันเหมือนกับว่ามันผิดกลิ่น
เหมือนมันเป็นกลิ่นที่มัน มันไม่ใช่กลิ่นของป่า
ใช่ มันไม่ใช่กลิ่นของป่า มันเป็นกลิ่นแบบผิดปกติ
อืม
อะไรเนี่ย แล้วผีกองกอยมันจะมา มันจะมาทำร้ายเรา
อืม
อ่า ไม่ว่าจะเป็นดูดเลือดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือเขา เขาห้ามกันมากเลย อันนี้ห้ามเผาปูกิน
เผาปูกิน
กับอีกอย่างหนึ่งคือเวลาไปในป่าเนี่ย
อืม
สมมุติว่าไปพักเนี่ย เขาจะผูกห้างไว้
อา
ห้างบนต้นไม้ จะไม่ค่อยนอนพื้นกัน
อือฮึ
เพราะว่าอย่าลืมว่าเมื่อสมัย สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่
อืม
เขาป้องกันพวกสัตว์ป่าด้วย และป้องกันพวกผีกองกอยด้วย
อะฮะ
ไม่ให้มาทำลาย เขาบางคนน่ะผูกห้างไว้สูงก็จริง แต่ผีกองกอยมันก็กระโดดขึ้น
มันโดดถึง
มันโดดถึง
อืม
เออ แล้วเวลาเขาไปพักกันน่ะ เขาจะมีวิธีแก้ อันนี้น่าจะได้ยินจากปู่นะถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
เขาจะไม่ถอดรองเท้ากัน เพราะว่าเขาเชื่อกันว่าผีกองกอยมันจะมา มันจะมาดูดเลือดที่นิ้วโป้ตีนเรา
อา
นิ้วโป้เท้าเราขอโทษเขาจะไม่ถอดรองเท้ากัน
อืม อืม
หรือเขาจะเอาผ้า เวลานอนเขาจะเอาผ้าห่มอะ หรือผ้าอะไรนะคลุม คลุมเท้าไว้
อืม
อ่ะ พวกผีกองกอย พวกค่าง
อือฮึ
พวกผีค่าง พวกอะไรที่จะมาดูดเลือด เขาป้องกัน
อืม
แต่อาจจะเป็นกุศโลบายก็ได้ กุศโลบายว่าเข้าป่ากลางคืนอากาศมันหนาว
ห่มหน่อย
ห่มหน่อย หรือใส่ถุง อ่า ใส่รองเท้าให้มันอบอุ่น
อืม
ให้มันแบบไม่ป่วยไข้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อย่างการเผาปูเนี่ย
อ่า
ก็เป็นกุศโลบายว่า อา
อาจจะเป็นกุศโลบายนะอาจจะ
อย่าไป อย่าไปเผา เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันน่าจะล่อพวกสัตว์ดุร้ายเข้ามาหรือเปล่า
อ่า หรือสัตว์อะไรที่แบบมีพิษหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นได้ อันนี้ก็คือได้ยินได้ฟังมาจากผู้เฒ่าผู้แก่
อืม
แต่ถ้าใครมีความรู้ หรือเคยได้ยินเรื่องเล่าที่ผมเล่าเนี่ย ก็สามารถช่วยกัน
อืม คอมเมนต์ได้ มาบอกได้มาเล่าให้สู่กันฟังได้
คอมเมนต์ได้อ่า แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้
ขอเจาะลึกหน่อย
อ่า
ไม่ค่อยได้ฟังเรื่องผีกองกอย ผีกองกอยเนี่ยมัน มันอยู่ จัดอยู่ในประเภทเดียวกับพวกแบบกระสือ อะไรพวกนั้นไหม ผีเปรต อะไรพวกนั้นไหม อยู่ในประเภทนั้นไหม?
ถ้าผม ถ้าผมจะจัดนะ
อืม
ผมจะจัดอยู่เหมือนว่าพวกอสุรกาย ก็คือมีเนื้อหนังจับต้องได้
อืม
แล้วเขาเชื่อกันว่ามันมีหลายสายพันธุ์
อืม
อ่า เราจะไม่ค่อยได้ยินคนมาพูดว่าผีกองกอยมีหลายสายพันธุ์ สายพันธุ์แรกที่เราเคยได้ยินคือมีขาเดียวและตีนกับหลัง เวลากระโดดก็ต้องกระโดดกับหลัง
อืม
เหมือนว่าตัวไปทางขาไปทาง
อา
อันนี้คือพวกที่มีขาเดียว แต่เป็นพวกนึงคือมีพวกที่มีสองขา
อืม
อ่า เหมือนคนแต่แค่ว่าก็กลับทางเหมือนกัน
อา พวกผีถ้า
อ่า
ถ้าในภาคใต้เขาเรียกผีตีนกลับ
อ่า อะไรลักษณะนั้น
อา
อาจจะลักษณะนั้นไม่แน่ใจ
อืม
เล็กอีกพวกนึงคือพวกที่เป็นคนนี่แหละแต่เขาเรียกว่าพวกผีตองเหลือง
อืม ผีตองเหลือง
อ่า
โอ้โฮคำนี้เก่ามาก
โคตร
ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ยิน แต่ แต่เคยได้ยินอยู่
อ่า มัน เขา เขา เขาว่ากันว่าเป็นชน ชนเผ่าหนึ่งอะในประเทศไทยนี่แหละ แต่ว่าเป็นพวกผีตองเหลืองจะเอาใบตองอะ
อืม คล้าย ๆ แบบเหมือนชนเผ่า หรืออะไรงี้
อา
อา
อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เน้นย้ำว่าถ้าจำไม่ผิด
อือฮึ
แล้วเขาบอกว่าพวกชนเผ่าผีตองเหลืองจะ เขาจะตัวเล็ก ๆ กัน ตัวเล็ก ๆดำ
อืม
ๆ แล้วเวลาเขาไป เขาไปล่าหรือออกล่าเขาจะว่องไวมาก
อา
คนสมัยก่อนอาจจะคิดว่าเป็น
อาจจะเข้าใจผิด
ผิดก็ได้ อ่าอันนี้คือ
อืม
สอง รูปแบบ คือถ้าเป็นผีกับเป็นคน
อืม อา
นะครับ นะ ลักษณะนี้ผีกองกอย
อือฮึ
เวลามันไปไหนมันจะร้อง ก๊อย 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 กระโดดไป
อืม
ก๊อย ก๊อย แล้วเขาเชื่อว่าเท้า รอยเท้ามันเนี่ย มัน มัน มันจะรอยเท้าเล็ก ๆ เท่ากับเด็ก
อาเคยได้ยินว่า เฮ้ย เคยเห็นรอยเท้าในป่านะ แต่ทำไมมีแค่รอยเดียวไม่มีรอยคู่อะไรงี้อา
อา อาใช่
ก็มี
แล้วเขาว่ากันว่ามันจะอยู่กันเป็นครอบครัว หรืออยู่กันเป็นฝูงก็แล้วแต่ บางทีก็อยู่เป็นผัวเมีย
อา
คู่ผัวเมียกัน
อืม
นะ มันจะมีเรื่องเล่าที่เราเคยได้ยินเรื่องผีกองกอยเนี่ย
อืม
ก็ลองหาฟังได้ แต่ถ้าอยากฟังก็เหมือนเดิม
ครับ
คอมเมนต์ไว้
คอมเมนต์ไว้
เดี๋ยวจะไป
เดี๋ยวไป รีเซิร์ช ไปหงไปหามาคุยกัน
ไปหามา ใช่ครับ
เป็น อ่า มนุษย์ ถูกไหม
อา
ถ้า ถ้าจะเชื่อทางนั้น แล้วมันเกิดจากอะไร
มันเกิดจาก
แบบต้นตอเขามาจากไหน?
อันนี้ผมวิเคราะห์นะ ผมวิเคราะห์ผมวิเคราะห์
อืม
เพราะผมก็ไม่ค่อยได้ยินใครมาวิเคราะห์เรื่องผีกองกอยให้ฟัง
<chuckles>
อะ ผีกองกอยส่วนใหญ่เราก็จะคิดว่าเป็นผี ผีจีนกระโดด ก๋อยก๋อย
อืม
อันนั้นก็อีกส่วนหนึ่ง
อา
อันนั้นก็เราก็รู้ ๆ กันอยู่
อืม
แต่ว่าผีกองกอยเนี่ย เขาเชื่อว่าเหมือนเป็นพวกมีวิบากกรรมอะไรบางอย่าง
อืม
เกี่ยวกับ อ่า พวกแบบคดโกง หรืออะไรเกี่ยวกับสมบัติอะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะ
อือฮึ
ใช้คำว่าไม่แน่ใจ แล้วผีกองกอยเนี่ย เขาเชื่อกันว่ามันมีสมบัติมาก มันจะชอบพวกสมบัติ พวกทอง พวกอะไรอะ แก้วแหวนเงินทองเนี่ย มันจะมีสมบัติมาก
อืม
มันอาจ มันอาจจะเป็นว่านะ อาจจะเป็นว่าตายไปแล้วหวงสมบัติ แล้วทำชั่วทำอะไรแล้วแต่ ก็เลยมาเกิดเป็นผีกองกอย ก็อาจจะเป็นไปได้
อืม
แต่ถ้าใครมีความรู้ก็เหมือนเดิม
มาหลอกเล่ากัน
มาบอกเล่ากัน
อีกอย่างที่เรามักจะได้ยินเรื่องอาถรรพ์ป่า คือป่าเป็น
อา อืม
สถานที่ไว้ปล่อยของ
อา ในสมัยก่อนเนี่ย บ้านเมืองยังไม่เจริญ
อือฮึ
เวลาคนเล่นของเนี่ย เขามีวิชาอาคมเนี่ย ถึงฤกษ์ถึงยามถึงเวลาอะไรเขาบางอย่างเนี่ย เขาจะร้อนวิชามาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวันพระวันโกนหรือแล้วแต่
อือฮึ
หรือจะเป็นวันที่เขาแบบของขึ้น ของขึ้นไม่ใช่แบบของขึ้นแบบร่างทรงองค์เจ้า ไม่ใช่
อา
ๆ คือวิชามันขึ้น วิชามันร้อนมนต์
อา
มนต์มันร้อน
อือฮึ
เพราะพวกไสยศาสตร์มันเป็นวิชาร้อน
อืม
เวลามันร้อนมาก ๆ มันจะร้อนรุ่มในกายเนี่ย มันจะร้อนรุ่มในกาย มันต้องปล่อยออก มันต้องคลายออก มันต้องคลายมนต์ออก
อืม
เขาจะไปคลายกันในป่า อย่างเงี้ยให้มันล่องลอยไป
อืม
ไปอยู่ในป่า ใครดวงซวยดวงตก
อืม
เข้าปงเข้าป่าไม่มีของป้องกันเรียบร้อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งอาถรรพ์ป่า อาถรรพ์ป่าที่เกิดจากป่าเลย คือเครือเขาหลง
เครือเขาหลง
เครือเขาหลง มันจะเป็นเครือไม้ มันจะมีหลาย หลายพัน อันนี้ผมใช้คำว่าหลายพันนะ เพราะตอนที่ผมไปอยู่ป่ามานะ
อือฮึ
อาจารย์ผมก็บอกเนี่ยลักษณะนี้นะ เครือเขาหลงเป็นลักษณะนี้ลักษณะนี้ แต่ว่ามันจะมีหลายพัน เครือเล็กเครือใหญ่ ถ้าเครือใหญ่เนี่ยโชคดีหน่อย ยังไงรู้ไหม
อือฮึ
เราเห็นทัน
อืม
เราจะไม่ข้าม โชคร้ายหน่อยไปเจอเครือเล็กไม่รู้
อืม
ไปข้ามเครือเขาหลง
อือฮึ
หลงอยู่ในป่า เพราะเครือเขาหลงเนี่ยมันจะมีเขาเรียกมันจะมีอาถรรพ์ในตัวเองว่า ถ้าใครไปเดินข้ามหรือเดินลอดหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยที่ไปผ่านกับมันเนี่ย
อืม
จะทำให้หลงป่า เป็นอีกเสเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ว่าทำไมคนถึงหลงป่ากัน เพราะว่าเผลอไปข้ามเครือเขาหลง
อืม
ลักษณะมันจะเป็นเครือแล้วมันจะโค้งๆอย่างเงี้ย ตรงมาจะเป็นโค้งๆอีกไปอีกมาเยอะ
เดี๋ยวลองหาภาพมาให้ดูแล้วกันอ่า
ๆน่า
โอเค
นะครับ
อ่า
อย่างนึงคือเครือเขาหลงใช่
ก็ประมาณนั้น ก็คือถ้าไปข้ามมัน
ไปฆ่ามันไปลอดมันหรืออะไรแล้วแต่
เหมือนหลุดเส้นทางหรือมัน
ใช่ หลงอยู่ในมิตินั้น
อืม
วิธีแก้เขาบอกอ่ะให้เดินย้อนกลับเดินถอยหลัง
เดิน เดินถอยหลัง
อ่า เดินถอยหลังจนกว่าจะรู้สึกว่าเส้นทางนั้น เส้นทางนั้นแปลกไปกว่าเดิม
เดินถอยหลังจนรู้สึกว่าเส้นทางนั้นไม่ใช่เส้นทางที่คุ้นเคย
เพราะว่าถ้าสมมติเราหลงใช่ไหม เราจะเดินวนน่ะ จนเราคุ้นตากับเส้นทาง
อา แล้วก็จะวนอยู่อย่างนั้น
แต่แต่ถ้าเราต้องเดินถอยหลัง
อืม
อ่า วิธีแรก วิธีที่สอง ถ้าคนมีวิชาคมเขาจะท่องคาถา คาถาเบิกภัย อ่า คาถาอะไรคาถาพระพุทธเจ้าเปิดโลกก็ได้หรือนารายณ์เปิดโลก
อืม
หรือ
อืม
ฤาษีเบิกภัย อะไรแล้วแต่ตามสาย ตามสายวิชาที่เราได้ร่ำเรียนมา
อา ถ้าจะตามหาคนหายในป่า
อ่า
มันมีวิธีไหนบ้างที่น่าจะได้ผล
เกณฑ์คนช่วยตามหาแล้ว หาไม่ได้
อืม
สิ้นหวังละ ทำพิธีขอเจ้าป่าเจ้าเขา ทำพิธีเบิกป่า เพื่อว่าขออนุญาตหาบุคคลบุคคลที่สูญหาย ถ้าไม่ไม่ลำบากเกินกว่าแรงกรรม
อืม
ถ้ากรรมเขาดวงชะตาเขายังไม่ขาดก็ยังเจอ แต่ถ้าดวงชะตาเขาขาดหรือหมดอายุขัยเขาก็หาไม่เจอ
อา
หลงอยู่ในป่ากลายเป็นผีวิญญาณที่สถิตอยู่ในป่า
อืม
นะครับ
ก็คือก็คงหลงด้วยวิธีไหนแล้วแต่ อาจจะไปข้ามเครือ
ใช่
อาจจะไป
โดนผีบัง
โดนผีบัง
อะไรก็แล้วแต่นะครับ
อา ก็คือถ้าชะตายังไม่ขาด
อ่ะ
เปิด อ่า ทำพิธีเปิดป่า
อ่า
เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา
ครับ
ก็จะหาเจอ
ก็จะหาเจอ
อ่า ก็ แต่ถ้าเขาแบบว่า เฮ้ย สิ้นสุดกรรมตรงนี้
อ่า
ก็หาไม่เจอแล้วก็
ก็หาไม่เจอแล้ว
อย่าลืม
อย่าลืม
เรื่องไสยศาสตร์ก็ส่วนหนึ่ง แต่เวลาเข้าป่าก็คือ
ครับ
อ่า การกระทำเรา
ใช่ครับ
ต้องดีนะ
ความนอบน้อมต่อผืนป่า
ใช่ ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากด้วยกับไฟอัลตาสจาก Big Nose Shop นะครับ
ใช่ครับใช่
ใครจะเข้าป่าเข้าอะไรผมบอกเลย อันนี้ดี
ดี
ดีมากทนนาน
แบต อึดทนนาน กี่ชั่วโมงครับ
หกสิบห้า ชั่วโมง
นะครับ
ยาวๆเลยครับ
ยาวๆเลยโอเค
กันน้ำกันฝนนะ ก็ขอบคุณ Big Nose Shop ด้วยสำหรับวันนี้นะ ที่ให้สถานที่ถ่ายทำกับรายการวงเล่า
ครับผม
Exclusive ของเรา สำหรับใครที่อยากติดตามเราใกล้ชิดขึ้นนะครับ มีเพจ แล้วก็มีกลุ่ม ในกลุ่มเรากลุ่มผีในวงเพื่อน
อา
ก็เข้าไปดูไปชมมาได้ ใครมีเรื่องเล่าผี
ครับ
ใครมีอะไรอยากเล่าก็โพสต์บอกได้ในกลุ่ม
อา
นะครับ แล้วก็ในกลุ่มจะมีข่าวพวกแบบข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องผีๆ เรื่องข่าวสารบ้านเมืองที่เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ ถ้าเกิดว่าเรามีกิจกรรมอะไรเนี่ย เราก็แจ้งในกลุ่ม
ครับ
ก่อนนะ
ใช่
ก็จะได้รับรู้ก่อน มีอะไรคอมเมนต์เพิ่มเติม
ครับ
เอาเลยเต็มที่ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทีแรกทีแรกจะทำนี้ด้วยจะทำแบบกางเต็นท์ใช่ไหมกลัวผีเหรอ
อืม อืม
ดูใบไม้มา
ดูใบไม้
ทำหุ่นพยนต์
<chuckles> ขนาดนั้นเลย
มี
โอ้โฮ
เขาเรียกว่าหุ่นพยนต์แบบเฉพาะกิจแบบสายนายพรานสายพรานสายพราน
เย็ดเข้ เหมือนเป็นยามให้เราเฉพาะกิจ
ใช่ใช่
เอาไว้ป้องกัน
ใช่
อา
คำว่าควายธนูใช่ไหมเอาหุ่นพยนต์ก่อนเฉพาะกิจ
อืม
รวบใบไม้มามัด
มัดๆ
เป่าพ
ๆอืม
วดเหน็บไว้